ลูกพ่อหมอน
บ่
ยายแตนแม่เขาเสียชีวิตแล้วว่าแตนน่ะ
ฮะ
เสียชีวิตแล้ว
คนคนไหนเสียชีวิต
ชื่อแตนน่ะ
อ้าว ใช่หรือเปล่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
ครับก็แตนตันคุณเสียชีวิตแล้ว แตนคือลูกสาวของแม่สมหมาย
อ๋ออ่ะอ่ะเดี๋ยวลองไป confirm ไป กับเขาอีกทีเผื่อจะใช่คนนี้ไหมแต่นามสกุลตานกุลเหมือนกันใช่ไหม
ครับนามสกุลตันกุลเขาว่าแม่แตนนี่แม่นอยู่ แตนนี่แม่นอยู่
โอเค ได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปถามให้มันชัวร์อีกทีหนึ่งก่อนเนาะได้ได้
ครับครับ
ขอบคุณนะคะพ่อ
ครับผม
ครับ
หนู หนูอยากมีแม่ หนูอยากมีพ่อ หนูอยากมีความรักที่แบบคนอื่นมีอะค่ะ ทุกวันนี้หนูยังเสียใจร้องไห้นะ หนูไม่เคยโดนความรักกับพ่อกับแม่เลย หนูไม่รู้เลยว่าความรักมันเป็นยังไง ต่อให้แม่ไม่รวยหรือแม่ไม่มีอะไรเลย หนูก็ไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น หนูต้องการแค่ว่าทุกวันนี้หนูมีแม่นะ หนูได้พูดเหมือนกับคนอื่น หนูได้บอกคนอื่นว่าหนูมีแม่
ชะตาแกล้งฉันอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืนโอ้อดีตช่างคมคืนอยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทาง
ครับก็แตนตันคุณเสียชีวิตแล้ว
อยากพบเจอ อยาก
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะหรือว่าหนูคิดว่าไงทำไมร้องไห้แล้ววะ
ไม่รู้อะก็ชื่อชื่อชื่อเล่นเหมือนกัน
ชื่อเล่นเหมือนกันแล้วใช่ไหม นามสกุลก็ใช่แต่เขาไม่รู้ชื่อจริงอัมพร คำตอบจากผู้ใหญ่บ้านทำเอาลูกสาวผู้หอบความหวังมาแสนไกลน้ำตาตกเลยนะครับคำตอบที่กลัวที่สุดกลับต้องมาเผชิญหน้ากับมันจังๆแม้จะปฏิเสธไม่ได้แต่สิ่งเดียวที่จะยืนยันคำตอบของผู้ใหญ่บ้านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการพามิวไปที่บ้านของคุณยายครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ